สรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม 2564 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดหนองคายพร้อมมอบนโยบายการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2565 นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายคนใหม่พร้อมครอบครัวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดหนองคายโดยเริ่มจากสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดหนองคายสักการะอนุสาวรีย์ปราบฮ่อองค์เดิมสักการะอนุสาวรีย์ปราบฮ่อองค์ใหม่สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 และสักการะหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองหนองคายที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอีกทั้งยังได้กราบนมัสการพระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคายและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณามาตรการรองรับการจัดงานเทศกาลออกพรรษาและการจัดงานบั้งไฟพญานาคโลกจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรม Kick Off สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนเด็กปลอดภัยเรียนอุ่นใจต้อนรับเปิดเทอมเพื่อให้โรงเรียนสามารถเปิดทำการเรียนการสอนอย่างปลอดภัยไร้โควิด -19 ในสถานศึกษา และมุ่งหวังให้เด็กนักเรียนมาเรียนได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและคณะทำงานบริหารจัดการวัคซีนจังหวัดหนองคายร่วมกันพิจารณาหารือแผนการฉีดวัคซีนและแนวทางการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งขณะนี้กลุ่มประชาชนทั่วไปในจังหวัดหนองคายได้รับการฉีดวัคซีนแล้วร้อยละ 34.66 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 244 ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดหนองคายจับกุมยาบ้ายาอีและยาเคล็อตใหญ่มูลค่ากว่า 200 ล้านบาท โรตารี่สากลภาค 2510 ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นร่วมกับสโมสรโรตารี่หนองคายมอบชุดยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มให้กับจังหวัดหนองคายเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กรมโยธาธิการและผังเมืองจัดประชุมเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการงานจ้างออกแบบงานก่อสร้างค่าใช้จ่ายในการจ้างออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐองค์กรภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลและรวบรวมข้อมูลความต้องการของประชาชนในพื้นที่ นักเรียนจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารเข้ารับการฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคักผู้อำนวยการโรงเรียนเผยมีผู้ปกครองอนุญาตให้นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนมากกว่าร้อยละ 90 ในขณะที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายยืนยันศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบสามารถฉีดวัคซีนได้มากกว่า 2,000 คนต่อวัน เหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายร่วมกับโรงพยาบาลหนองคายออกรับบริจาคโลหิตประจำเดือนตุลาคม 2564 ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคายเพื่อเก็บสำรองไว้ในโรงพยาบาลหนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในประเด็นการบริหารจัดการสถานีรถไฟหนองคายเพื่อเป็นข้อมูลรายงานรองนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมากำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดหนองคาย คณะกรรมาธิการกำหนดนโยบายบริหารและบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพหนองคายเวียงจันทร์และคณะกรรมาธิการบริหารและบำรุงรักษาสะพานมิตรภาพ2มุกดาหารสวรรณเขตไทยและสปป.ลาวร่วมกันประชุมการบริหารจัดการสะพานมิตรภาพไทยลาวทั้งสองแห่ง เทศบาลเมืองหนองคายงดจัดกิจกรรมรื่นเริงเหลือเพียงการรำบวงสรวงพญานาคพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางและพิธีบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2564 เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินร่วมกับกระทรวงมหาดไทยจัดการประชุมชี้แจงผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ บรรยากาศวันแรกของการเปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในหลายพื้นที่ของจังหวัดหนองคายเริ่มขึ้นอย่างคึกคัก จังหวัดหนองคายประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 21 ตุลาคม 2564 นี้ จังหวัดหนองคายจัดพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 และจัดนิทรรศการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดหนองคายโดยเฉพาะการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลด้านต่างๆทางด้านเศรษฐกิจการค้าชายแดนการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ในชุมชน และติดตามความคืบหน้าและความพร้อมของประเทศไทยเพื่อรองรับเส้นทางรถไฟจากสาธารณรัฐประชาชนจีนและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เทศบาลเมืองหนองคายเร่งทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญรองรับนักท่องเที่ยวชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค 21 ตุลาคมนี้ นายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เยี่ยมชมร้านโชห่วยในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย เพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะร้านค้าปลีกท้องถิ่น จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะ ติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งเป็นโครงการตามนโยบายกระทรวงพาณิชย์เป็นปีที่ 3 ที่ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย และยังพบปะและเยี่ยมชมการผลิตสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI กล้วยตากสังคม และสินค้าว่าที่ GI สับปะรดสีเชียงใหม่ ณ แหล่งผลิตอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในช่วงเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก โดยเฉพาะในวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ที่คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเป็นจำนวนมาก ประชาชนชาวโคกคอนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ตื่นตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 คึกคัก ภาพรวมระบุการออกหน่วยฉีดวัคซีนเชิงรุก มีความสะดวกในการเดินทาง ขณะที่นายอำเภอท่าบ่อเผย ใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎร จัดโครงการสัมมนาเรื่อง การประเมินผลทิศทางและอนาคตของโครงการเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดโมเดล เพื่อสรุปและประเมินผลสำเร็จของโครงการ สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดหนองคาย จัดประชุมการเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำชิงแชมป์ประเทศไทยและนานาชาติ ประจำปี 2564 ที่จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 3-7 พฤศจิกายน 2564 ณ บริเวณสนามกีฬาทางอากาศชั่วคราว ผาตากเสื้อ ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน จัดเสวนาทางวิชาการ ผู้ตรวจการแผ่นดิน นิติธรรมนำสังคม ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน พร้อมเชื่อมสัมพันธ์อันดีกับสื่อมวลชนในพื้นที่ คณะกรรมการฝ่ายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค งานเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 ออกตรวจเยี่ยมพบปะร้านค้าและผู้ประกอบการ เพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ช่วงเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคาย จัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และแปลงใหญ่ระดับจังหวัด เพื่อสรุปและรายงานผลการจัดงาน การจัดแสดงผลงานในด้านต่างๆ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และวางแผนการดำเนินงานในปี 2565 ต่อไป แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังป้องกันชายแดนและภูมิประเทศของดอนชิงชูในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย สถานีเรือสังคมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายส่วนที่กำลังกับหน่วยกำลังที่เกี่ยวข้องตรวจยึดกัญชาอัดแท่งจำนวน500แท่งมูลค่ากว่า10ล้านบาทริมฝั่งแม่น้ำโขงตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายคาดเตรียมลักลอบเข้าพื้นที่ตอนในโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยว ปลัดจังหวัดหนองคายลงพื้นที่ตรวจความพร้อมจุดชมบั้งไฟพญานาคในพื้นที่อำเภอรัตนวาปีซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 ตุลาคม 2564 เป็นจำนวนมาก โดยเน้นให้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามคำสั่งและประกาศของจังหวัดหนองคายอย่างเคร่งครัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายลงพื้นที่ตรวจความพร้อมลานนาคาเบิกฟ้าริมฝั่งแม่น้ำโขงภายในเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัยอำเภอโพนพิสัยจุดที่จะจัดให้มีพิธีบวงสรวงและรำบวงสรวงพญาพิสัยสัตตนาคราชในช่วงเย็นวันที่ 21 ตุลาคม 2564 โดยเฉพาะขั้นตอนและมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะที่นายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยยืนยันมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2564 เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและความชุ่มชื้นให้แผ่นดิน เทศบาลเมืองหนองคายทำพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางบูชาเจ้าแม่ที่ปกปักคุ้มครองแม่น้ำโขงและบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำในวันออกพรรษาภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวแห่สักการะและห่มผ้าองค์พระธาตุกลางน้ำจุดลอยเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณปริสุทธโธและจุดที่คลิปดังสัมผัสพญานาคในวันออกพรรษากันอย่างคึกคักจนทำให้เรือที่ให้บริการต่อคิวสักการะพระธาตุกลางน้ำหรือต้องเข้าสักการะพร้อมกันหลายลำภายใต้มาตรการความปลอดภัยโดยให้ผู้ที่ลงเรือใส่เสื้อชูชีพทุกคน ชาวหนองคายกว่า100 คนร่วมกันบวงสรวงและรำบวงสรวงพญานาคคู่ที่ลานวัฒนธรรมวัดลำดวนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด คือนางรำทุกคนจะต้องฉีดวัคซีนครบ2 เข็มไม่น้อยกว่า 14 วันและมีใบรับรองถึงจะเข้ารำได้ เทศบาลตำบลโพนพิสัยจัดพิธีบวงสรวงและรำบูชาพญานาคโดยมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด คือมีมาตรการตรวจคัดกรองจำกัดจำนวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่และลดจำนวนนางรำเหลือเพียง 500 คน ในขณะที่บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นให้ชมลูกแรกเมื่อเวลาประมาณ 18:19 น.ที่บ้านตาลชุม ตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี จากนั้นก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายสิบลูก บั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายเกิดขึ้นให้ชมอีกวัน โดยเฉพาะที่บ้านท่าม่วง ตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เกิดขึ้นให้ชมอย่างสวยงามถึง 15 ลูก นักท่องเที่ยวโห่ร้องด้วยความดีใจ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดหนองคาย และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ร่วมสืบสานประเพณีออกพรรษา ประจำปี 2564 ตักบาตรเทโวโรหณะ ท่ามกลางสายฝน ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวด จังหวัดหนองคายจัดงานรัฐพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช 2564 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บรรยากาศการท่องเที่ยวในวันหยุดยาวหลังออกพรรษา ที่ภูห้วยอีสันอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย คึกคัก ท่ามกลางอุณหภูมิที่เริ่มลดลง อยู่ที่ 19-20 องศาเซลเซียส มีลมเบาๆ ทำให้ไม่มีทะเลหมอกหนาแน่นเกิดขึ้น แต่นักท่องเที่ยวก็ได้ชมวิวมุมสูง ภูเขา และแม่น้ำโขงสองประเทศไทยลาวที่สวยงาม จบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม 2564 ผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์